สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ เก้า พฤศจิกายน หกหก พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษา ไอ วี Global ครับ เรามาดูเรื่องของ Geographic Max อยู่นะครับ เรื่องของฮามาสอิสราเอล อิสราเอลก็ยังโจมตีและปิดล้อมกาซาซิตี้อยู่เพื่อปิดอุโมงค์ของฮามาสให้ได้ นี่คือภาพรวม ซึ่งแล้วแต่ว่าการแถลงของทั้งสองฝ่ายอิสราเอลบอกปิดได้แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง แต่ฮามาสก็ยังขึ้นมาผุดโจมตีอิสราเอลได้ ซึ่งอยู่ใต้พื้นดินลงไปถึง เจ็ดสิบ เมตร ยากมากที่จะทำลายล้าง นอกจากจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินลงไป เหมือนกับสมัยยูเครนรบกับรัสเซีย ซึ่งอยู่ใน แคว้นหนึ่งที่ รัสเซียต้องส่งกองกำลังล้อมเป็นเดือนเดือนถึงจะยึดคืนมาได้ นี่คือภาพรวมนะครับของสงครามก่อเนื่องไปและจะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจของ ทั่วโลกนั้นมีปัญหากระทบ เพราะทุกคนวิตกกังวลว่าสงครามจะขยายไปไหม ถ้าขยายไปจะมีกระทบกับภาคพลังงานที่จะจำขึ้น และทางตะวันออกกลางจะปิดล้อมไม่ส่งออกหรือไม่ เหมือนสมัยปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ที่ซาอุเคยเรียกร้องเมื่อเกิดสงครามเกิดขึ้น แล้วก็โจมตีแต่พวกชาติอาหรับเลยไม่ส่งออก ทำให้น้ำมันพุ่งไป หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เหรียญต่อบาร์เรลนั้นจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ฉะนั้นท่ามกลางวิกฤตของภาวะเศรษฐกิจต่างๆที่อ่อนแอลง ซบเซาลงชัดเจนแม้แต่จีนติดต่อกันเป็นเดือนที่หก ถึงแม้จะออกมาตรการกระตุ้นยังไง แต่โดยภาพรวมของเศรษฐกิจโลกปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใน สาม ปีข้างหน้า จะต้องอาศัยเงินอัดฉีดช่วยเหลือจากภาครัฐทั้งนั้นที่ให้เติบโต เพราะภาคเอกชนต่างๆนั้น ท่ามกลางดอกเบี้ยสูงอยู่ที่ ห้าจุดห้า บวกพลัสเข้าไปมันจะเป็น หกถึงเจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นยากมากที่จะทำธุรกิจการค้าบางนี่ แต่แม้แต่สหรัฐอเมริกานะครับ หาสินเชื่อยังไม่ค่อยได้เพราะแบงก์ไม่กล้าปล่อย จึงทำให้สภาพคล่องหดหาย เฟดถึงต้องเพิ่มเงินงบประมาณเข้าไปในระบบอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไป สามสิบ ปีที่ สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ แล้วก็ สิบ ปี สี่หมื่น ล้านเหรียญ ซื้อกลับคืนเพิ่มเงินในระบบ ขณะที่เหมือนกันแล้วครับทั่วโลก ขณะที่จีน พี บี โอ ซี จีนก็อัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบ นี่คือภาพรวมนะครับ ท่ามกลางวิกฤตนี้เศรษฐกิจ อเมริกาไม่สามารถขายพันธบัตรได้แน่นอนในการที่ข้อตกลงก็เป็นชัตดาวน์ที่จะต้องเพิ่มก็ประมาณ ห้าแสน ล้านถึง หนึ่ง ล้านล้านที่จะขายบอลนั้นจีนไม่ซื้อ แถมจีนยังระบายออกมาเหลือแค่ แปดหมื่น แปดแสน ล้านเหรียญเท่านั้นเอง ขณะที่ญี่ปุ่นที่มี หนึ่ง ล้านล้านก็ได้เริ่มขายเหมือนกันเขาทนไม่ได้ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ Fixed Income พันธบัตร สิบ ปี สอง ปีนั้น ได้ตกต่ำลงมาถูก short ลงมาเพื่อเปลี่ยนเป็นสกุลของทองคำก็ดี หรือเป็นเรื่องของ Equity ก็ดีจะเห็นชัดเจนนะครับ กลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ ที่จะเริ่ม Century ใหม่นั้น Microsoft เป็น all time high แล้ว และทุกคนไม่ว่าแต่ Meta Microsoft Apple บริษัทใหญ่ๆในเรื่องของภาคส่วนอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งหมดก็บอกรัฐบาลอย่าเล่นการเมืองมากกับทั่วโลก เพราะมันไม่สร้างสรรค์ธุรกิจจะต้องพัฒนาไปด้วยกันของโลก ชัดเจนครับเมตาได้แสดงออกมา ขณะที่ Microsoft ก็เช่นเดียวกัน แม้แต่ Elon Musk ก็เช่นเดียวกัน Apple ก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้น Apple จ่อ all time high เช่นเดียวนะครับ Microsoft ไปก่อนละ จะเห็น fund ต่างๆ ซื้อ buy on dip หรือต้องซื้อเก็บเทคโนโลยีกลุ่มนี้เข้าพอร์ต เพราะมันจะเติบโตแกร่งพร้อมกับอุตสาหกรรม อี วี พัฒนารถยนต์ไฟฟ้า เช่นเดียวกันต้องใช้ supply chain เหล่านี้ทั้งนั้น ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจ ซึ่ง อี เอฟ อี ซี บี นั้นก็บอกแล้วยุโรปคงไม่เกิด recession ถึงแม้ปีนี้ภาพรวมของเงินเฟ้อจะทะยานขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดห้า ขณะเดียวกันเฟดก็เช่นเดียวกัน peak และของดอกเบี้ย และคงจะเริ่ม graduate ที่จะลดดอกเบี้ยแน่ในกลางปีหน้า จะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย basis point คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ หรือยังต่ำๆต้องมี ห้าสิบ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า basis point แน่นอน นี่คือภาพรวม ฉะนั้นตั้ง fund ต่างๆ หรือ hedge fund ถึงจะต้องตัดสินใจในการซื้อหุ้นในเดือนสุดท้ายที่จะก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และปีหน้าที่เงินทุนไหลบ่าเข้ามากลับมาดูตลาดหุ้น Emerging Market โดยเฉพาะ Southeast Asia นะครับ รวมทั้งประเทศไทยชัดเจนนะครับ อินโดนีเซียนั้นไม่ได้ติดลบ เวียดนามทุกคนพุ่งเป้าไปลงตั้งโรงงานอุตสาหกรรม เพราะเรื่อง sanction จีนทำให้โรงงานต่างๆออกมาไปที่เวียดนาม แต่ก็ต้องใช้เวลาที่พัฒนา ห้า ปี สิบ ปีแน่นอน เหมือนกับที่อินเดียที่อเมริกาพยายามผูกมัด และทุ่มงบเข้าไปสร้าง supply chain ต่างๆ สามสี่ หมื่นล้านเหรียญ ขณะที่ move out ออกจากจีนก็แล้วแต่เพราะถูก sanction ต่างๆ และถูกบอยคอตในเรื่องของไม่ให้ส่งออกชิป high-end ไปให้กับจีนนั้น จะต้องเจรจากันในเอเปกนี้แหละครับ ซึ่งเป็นอาทิตย์หน้า นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็เดินทางไปประชุมด้วยในวันที่ สิบสอง ที่จะมีขึ้น จะเห็นการพัฒนาในสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นหรือไม่ระหว่างอเมริกากับจีน ฉะนั้น opportunity นะครับ เป็นจังหวะซื้ออยู่ดีครับ กองทุน อย่าได้ตัดสินใจช้า เพราะ cash cow นะมันจบแล้วครับ เพราะดอกเบี้ยมัน peak ละ มันจะที่จะต้องลงใน หก เดือนข้างหน้า หรืออย่างน้อยคือ เก้า เดือน และทุกอย่างก็จะดีต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ รัฐบาลก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจประกาศในวันศุกร์นี้ และอาจจะมีการเสนอภาคเอกชนที่จะตั้งกองทุน แอล ที เอฟ กลับมาใหม่ สามสี่ หมื่นล้านเหรียญ สี่หมื่นล้านบาทนะครับ เป็นไปได้สูงนะครับ นายกเศรษฐาเป็นภาคธุรกิจมาก็รู้ดี เพราะได้เกื้อประโยชน์ในเชิงภาษีที่ผู้ทำงานใหม่จะได้ลดภาษี จะมีโอกาสอนุมัติและตั้งกองทุน แอล ที เอฟ ซื้อจังหวะของสิ้นปีนี้ครับ Banking KBank บี บี แอล ที่ฝรั่งยังซื้ออยู่แน่นอน ขณะที่พลังงานนั้นก็สวิงกันจีน ซื้อเป็นเดือนที่ สิบ ต่อเนื่องเข้าไปอีก ขณะที่ภาวะวิกฤตต่างๆ และทุกคนก็ซื้อจากรัสเซียที่ถูกกว่าก็ด้วยเหมือนแต่ประเทศไทยเอง ฉะนั้นโดยภาพรวมนะครับ กลุ่ม Energy เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลในเวสต์เท็กซัสก็คง maintain อยู่ตรงนี้ ขณะที่เบนซ์ก็คงอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เหรียญ consolidate กันไป เพราะมันเคยเก็งกำไรสูงกว่านี้ ขณะเดียวกันค่าดอลลาร์ก็ peak เงินสกุลแถบนี้ที่จะแข็งค่าขึ้นรวมทั้งค่าเงินบาทด้วย มีโอกาสทะลุ สามสิบห้า ลงไป สามสิบสี่ ได้ในกลางปีหน้าเป็นอย่างเร็วที่สุด นี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้นหุ้นเงินทุนจะไหลบ่าเข้ามาลงทุน และ sector ที่เก็บยังยืนยันว่าเป็น banking KBank บี บี แอล กลุ่มของ Healthcare Wellness ก็คือกลุ่มโรงพยาบาลก็คือ บี เอช ก็ยังเป็นตัวพอร์ตที่เก็บ ขณะที่กลุ่ม telecom ก็คือ Advance ที่เขาเก็บกันอยู่เช่นเดียวกัน ขณะเดียวกัน Supply Chain Chip ทั้งหลายที่ไทย อี อี ซี จะเป็นฐาน base ภาคผลิต Microsoft มาแน่ Tesla ก็คงมา แล้วก็ เอช พี ก็มาแล้วจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นก็เข้ามาลงทุนในโซน อี อี ซี ที่จะเป็น Supply Chain โลก ก็คือ Delta Hana เค ซี อี ต้องปรับพอร์ตปรับโมเดลรองรับธุรกิจเหล่านี้เติบโต อี วี แล้วก็ เอ ไอ ชิปเทคโนโลยีทั้งหมด เก็บเข้าพอร์ตครับ ยืนยันว่าจะเป็น opportunity สิ้นปีอย่างดีที่สุดก็คง test กันในเดือนหน้าเป็นต้นไปกลางเดือนถึงไปเดือนตุธันวาคมนี้ที่จะเป็นคริสต์มาสนั้น หุ้นน่าจะกลับขึ้นไปและทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด รับปีหน้าครึ่งปีแรกที่เงินไหลบ่าเข้ามา January Effect เกิดขึ้นแน่นอนจะเห็น Index ทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุด ก่อนที่จะสิ้นปีหรือครึ่งปีหลังจะทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปแน่นอน เพราะทุกคนจะกลับมา Equity Fund ทั้งนั้น เลือกลงทุนให้ดีนะครับ สวัสดีครับ